อย่าเป็นคนที่ไร้คุณธรรมชอบเบี้ยวเงินตาคนอื่นเขา
ค่ะ
มีหนี้สินเคลียร์ให้จบเสีย อย่าให้ผูกพันถึงปีหน้า
ค่ะ ตรงนี้มันเหมือนเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ฮวงจุ้ยเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะอาจารย์
มันมีเส้นเส้นก๋วยเตี๋ยวคือไม่ดี
ใช่ไหมคะ ค่ะ
แต่คุณมีห้องกั้นกั้นกั้นสัดส่วนแล้วเนี่ยไม่เป็นไร อย่างบ้านที่อยู่ตามรูปนะครับ
ค่ะ
บันไดอยู่ทางฝั่งมังกรนะครับ
ค่ะ
เวลาหันหน้าออกไปอยู่ซ้ายมือ
ค่ะ
นะครับ ถ้าหลังบ้านเขานะฮะเป็นทิศตะวันออก
ค่ะ อืม
หน้าทิศตะวันตก บันไดตรงนี้ถือว่าวิบัติ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการฮวงจุ้ยเบญจทรัพย์ค่ะ ทุกๆวันเสาร์ในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสี่นาฬิกานะคะ ที่เรามีนัดพบกัน ในวันนี้นะคะ นอกเหนือจากเรื่องราวของการปรับฮวงจุ้ยแล้วนะคะ เราจะมาแนะนำเทคนิคดีๆ ในการเตรียมตัวรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยแหละค่ะ ดังนั้นอย่ารอช้านะคะ ไปขอคำปรึกษากันเลยจากอาจารย์ของเรานะคะ อาจารย์สุรัฐพงศ์สุวรรณรัตน์ อดีตอุปนายกสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ อาจารย์คะนี่นับถอยหลังอีกไม่กี่วันแล้วนะคะจะเริ่มต้นปีใหม่
ครับ ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วล่ะค่ะ
ครับครับ
เราจะมีการเตรียมความพร้อมรับกับปีใหม่ปีหน้ายังไงดีคะ
ประการแรก
ค่ะ
ไหว้พระไหว้คู่มีพระคุณก่อน
ค่ะ
พ่อแม่
อืม
กับท่านเสียไหว้พระขอพร
ค่ะ
ประการแรกต้องทำให้ได้ ประการที่สองวันแรกที่เข้ามาเนี่ยแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ในบ้านเราต้องอุดมสมบูรณ์
ค่ะ
ของเต็มตู้เย็นพร้อมที่จะกินได้ตลอดนะครับ
อืม ค่ะ
กระเป๋าเงินมีเงินเยอะๆเหมือนคนจีนนะมีเงินเยอะๆไว้ก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ ตบดังปักปักปัก อา
ห้ามทะเลาะกันห้ามด่ากัน
<laughs> ค่ะอืม
คำอัปมงคลทั้งหลายห้ามมี
ค่ะ
นะครับ ในบ้านเรามีของแตกร้าวต่างๆเนี่ยทิ้งให้หมด
ค่ะ
นะฮะอย่าเก็บไว้ของแตกร้าวทุกชนิด
ค่ะ
เว้นพระอย่างเดียว
อา
ที่เป็นของโบราณเก็บไว้ได้อยู่นะครับนอกเหนือจากนั้นทาสีบ้านภายนอกภายในให้สะอาดสะอ้าน
ค่ะ ค่ะ
หรือทำความสะอาดได้
อืม
นะครับ จัดให้โชคลาภเกิดขึ้นกับตัวบ้านเรา
ค่ะ
นะฮะสังเกตดูว่าเราเกิดปีอะไรทิศทางหัวเตียงเราดีไหมที่นั่งทำงานของเราดีไหม
ค่ะ ค่ะ
เจ้าที่เจ้าทางพระถูกต้องไหม
ค่ะ
จัดให้หมดทำให้บ้านเกิดความสว่างอย่างเย็นสบาย
ค่ะ
พร้อมกันนั้นอากาศต้องถ่ายเท
อา
หน้าต้องใสไว้ก่อน
ค่ะ
หน้าใสเมื่อไหร่โชคลาภเกิดเมื่อนั้น
ค่ะ
นะครับบ้านต้องสว่าง
อา ค่ะ คือรับพลังดีๆเข้าทั้งตัวเราให้กับผู้อื่นแล้วก็ปรับตัวบ้าน
ครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ให้สะอาดสดใสมีพลังที่มีชีวิตชีวาใหม่ๆอ่าค่ะ
ใช่ครับอันนี้เป็นพื้นฐาน นะที่สำคัญคือความกตัญญูรู้คุณผู้มีพระคุณกับพระนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ต้องขอขมากลับก่อนนะครับ
พระในบ้าน
พร้อมกันนั้นหน้าบ้านเราต้องให้สะอาดอย่างเดียว
อืม ค่ะ
สิ่งอัปมงคลตั้งแต่อาจารย์พูดมาตั้งแต่ต้นต้องปรับทิ้งให้หมด
ค่ะ อืม
นะครับ
นี่เราก็พบมากันประมาณปีหนึ่งแล้วนะคะ
ครับครับครับ
เราก็จะได้เรียนรู้นะคะ วิธีการที่จะใช้เทคนิคดีๆ ที่อาจารย์เคยแนะนำมาตลอดระยะเวลา
ครับ
หนึ่ง ปีนะคะ เพื่อที่จะเอาไปปรับฮวงจุ้ยต่างๆได้โดยใช้เวลาเริ่มต้นในช่วงนี้แหละ
ครับ
ทบทวนดูซิว่ามันมีตรงจุดไหนเป็นจุดบอดของบ้านบ้างใช้โอกาสในการแก้ไขด้วยเลย
ครับ เราไม่รู้วิชาอันนี้ไม่รู้วิชาฮวงจุ้ยแต่เราสามารถบางท่าน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สามารถจะสัมผัสได้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดี
อืม
อะไรที่มองแล้วไม่สบายใจไม่สบายตาแก้ไขเสีย
ค่ะ ค่ะ
นะครับอะไรที่ว่าดีอยู่แล้วโอเค
ค่ะ อ่า
นะฮะหรือทำให้ดียิ่งขึ้นไปได้อยู่นะครับ
ค่ะ เนื่องจากว่าปีหน้าเนี่ย
อืม
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ครับ
มันเป็นช่วงจังหวะเปลี่ยนผ่านของปีใหม่ไทย
ครับ
นะคะ ยังไม่ใช่ปีใหม่จีนดังนั้นเรื่องของอิทธิพลของฮวงจุ้ยที่กำลังจะปรับเปลี่ยนไป
ครับ
อันนี้ก็ยังไม่มีผลใช่ไหมคะอาจารย์
เอ่อตอนปีใหม่ยังไม่มีผล
ค่ะ ค่ะ
ให้ประคองชีวิตไปเรื่อยๆในทางที่ดีดีดีตลอดนะครับ
อ่า ค่ะ
พอหลังตรุษจีนพลังทิศทางเปลี่ยนแล้ว
อ่า นะคะ เดี๋ยวเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย พอจะพลังทิศทางจะเปลี่ยน เดี๋ยวเราจะมาปรับกัดจัดกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ครับทิศไหนดีทิศไหนไม่ดีนะครับก็เราจะมาบอกกันอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ อ่า ค่ะคือถ้าบอกไปตอนนี้เดี๋ยวจำไม่ได้ไง จะไม่ได้จัดกันด้วยนะคะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็มาบอกตอนนี้ก็บอกเทคนิคดีๆในการปรับฮวงจุ้ยไปก่อน
ครับ
แต่ปีหน้าค่ะอาจารย์ ปีนี้เป็นปีชวด ปีหน้าเป็นปีฉลูแล้วนะคะเป็นปีวัว
ใช่ครับ ครับครับ
มีปีไหนที่เราจะต้องระมัดระวังบ้างไหมคะ
ปีวัวไม่ถูกกับแพะ
ค่ะ
นะครับแพะไม่ดีนะไปสวดมนต์ขอพรพระก่อนนะครับแล้วอย่าเดินทางไกลพื้นฐานไว้ก่อน
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
มีทั้งดีและก็เสียชงดีก็มีชงเสียก็มี
ค่ะ อืม
และบังเอิญแพะนะครับตัวนี้เนี่ย
ค่ะ
เป็นเพื่อนสนิทกับม้า
ค่ะ
ม้าก็อาจจะส่งผลถึงเช่นเดียวกันอย่าประมาทก็แล้วกันนะครับ
อ๋อ ค่ะ ก็อาจจะชงแพ้ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
ครับ
แล้วก็อาจจะไปกระทบโดนม้าด้วย
ครับ
นะคะ หลายๆคนก็อาจจะใช้จังหวะเวลาแบบนี้นะคะ ไหว้เจ้าขอพรก็ได้นะคะ
ครับ ทำความดีตอบแทนบุญคุณของผู้มีพระคุณ
ค่ะ ค่ะ
พ่อแม่พี่น้องประเทศชาตินะครับพวกนี้ต้องกตัญญูไว้ก่อนนะครับ
ค่ะ อ่า เริ่มต้นที่ความกตัญญูกับพระในบ้านนะคะ
ครับ
แล้วก็ออกไปไหว้พระขอพรจัดอย่างที่อาจารย์บอกเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ครับ ครับครับ
เตรียมเนื้อเตรียมตัวให้พร้อมเพื่อที่จะตอบรับกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่กันนะคะ
ถูกต้องครับ
เรื่องเงินเงินทองทองนี่สำคัญเลยนะคะอาจารย์เพื่อที่จะตอบโจทย์ความเฮงในปี
ครับ สำคัญครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่หนี้เก่าควรจ่ายไหมคะ
ครับ คือ อย่าเป็นคนที่ไร้คุณธรรมชอบเบี้ยวเงินตาคนอื่นเขา
ค่ะ
นะครับนิสัยนี้คือเบี้ยวตลอดชีวิต
ค่ะ อืม
เพื่อนฝูงรู้ก็จะเป็นที่รังเกียจอันนี้จอมโกง
ค่ะ ค่ะ
นะครับแม้แต่การพนันก็ตามแต่นะครับเป็นหนี้เขาคุณก็ต้องใช้เคลียร์หนี้ให้หมด
ค่ะ ค่ะ อา
อย่าไปค้างปีเดี๋ยวติดตามมาค้างปีอีก
ค่ะ
นี้ปีหน้าปีปีปีต่อไปกูก็เป็นหนี้เข้าตลอดชีวิต
อา
พยายามเคลียร์หนี้สินให้หมด
ค่ะ
ย้ายผูกพันถึงปีหน้านะครับดีดีกว่าเพื่อนนะครับ
ค่ะ อา นะคะ แล้วใครที่เป็นพนันเงี้ย เป็นนักพนันเลิกไปเสียเนาะ นิสัยไม่ดีไอ้พวกนี้ใช่ไหมคะ
ก็ บางท่านก็เรียกว่ามีดวงชะตาในการเล่นการพนัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนมากจะชนะอย่างนี้เราไม่ว่ากันแต่เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์เสีย
อ๋อ ค่ะ
คนชนะแค่
อืม
หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นมันน้อยมาก
ค่ะ อา
ใช่ไหมครับสู้เราอย่าเล่นดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
คนที่ชอบสนุกสนุกก็ไม่เป็นไรนะครับ
ค่ะ ยังซื้อสลากถูกอยู่
ครับ
ก็ซื้อต่อไปได้
แล้วคุณคิดว่าถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยคนตั้งหกสิบสี่ล้านคนเนี่ยเหลือกี่คน
<chuckles> ค่ะ อืม
อาจารย์ก็หวังถูกรางวัลที่หนึ่งมามาตลอดชีวิตถึงเจ็ดสิบแล้วเนี่ย
<laughs>
ยังไม่ถูกรางวัลที่หนึ่งสักทีหนึ่งนะครับ
ค่ะนะคะ ก็ถือโอกาสนี้ในการปิดรอยรั่วทางการเงินไปด้วยเลย
<coughs> ครับครับ
ค่ะ
มีหนี้สินเคลียร์ให้จบเสีย
ค่ะ
ย้ายผูกพันถึงปีหน้านะครับ
ค่ะ นี่ก็คือวิธีการละค่ะ เตรียมรับความเฮงนะคะ และโชคลาภนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่กำลังจะส่งท้ายกันนะคะ
ครับ
แล้วก็ต้อนรับกับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่และถ้าช่วงจังหวะแบบนี้นะคะ
ครับครับ
ที่อาคารสำนักงานของท่านนะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ลูกน้องพักไงนะคะ พักผ่อนกัน หรืออาจจะมีการลางาน มันก็เป็นช่วงเวลาดีๆ ที่จะต้องมีการปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยนะคะคุณผู้ชมก็สามารถโทรมาเรียนเชิญอาจารย์นะคะ
ครับครับครับ
ไปตรวจสอบฮวงจุ้ยของท่านยังสถานที่สำนักงานของท่านได้นะคะเพื่อที่จะปรับฮวงจุ้ยรับปีใหม่สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ครับ ครับครับ
กันนะคะ สามารถโทรมาได้ค่ะที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หก สี่ แปด สี่ สี่ แปด นะคะ และอีกหนึ่งเบอร์คือ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สาม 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 ละค่ะ เดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะอาจารย์ช่วงหน้าจะพาไปนะคะ
ครับครับครับ
ดูอีกหนึ่งธุรกิจที่ได้รับความนิยมนะคะในกลุ่มคนรักสัตว์เลี้ยง
ครับ ครับ อ๋อครับครับ
อ่า นะคะ เขามีวิธีการเลี้ยงอย่างไรบ้างนะคะ จัดพื้นที่ที่จะตอบโจทย์คนรักสัตว์เลี้ยงยังไงบ้าง
คุณแพนถูกใจเลยสิเพราะรักสัตว์เลี้ยงเหมือนกันนะครับ
<laughs> ชอบมากเลย <laughs> ใช่ค่ะ เลยจะพาอาจารย์นะคะ ไปดูฮวงจุ้ยที่นั่นได้เลยนะคะจะได้เป็นคำแนะนำสำหรับใครที่อยากจะทำธุรกิจนี้ในอนาคตนะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ
ครับครับ ครับครับ ครับ ประตูอยู่นี่ด้านนี้คือโชคลาภถ้าเป็นสระน้ำได้ก็ดี
ค่ะ
เป็นที่ว่างๆก็ดี
อ๋อ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ข้างหลังมีคนมีน้ำโดยเฉพาะข้างหลังฝั่งมังกรเนี่ยนะฝั่งนี้เป็นคนมีน้ำ
อืม อ๋อ ค่ะ
นะครับ